สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเจ้า REVO 2018 นะ ตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อนะกระบะดำวันนี้จะมาทำอะไรเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับวันนี้เรามาทำอะไรโชเฟอร์
บรรทุกดิน
นะวันนี้เราก็บรรทุกดินนะนี่จะให้ ดูทางเข้าบ่อดินสักเล็กน้อยนะแม่เจ้าโอ้โหโคตรกลึกกลักกันเลยทีเดียวเชียว
ช่วงนี้ฝนตก
นะฝนตกด้วยนะนี่ REVO ขับเคลื่อนสี่ล้อเราไว้ได้อยู่แล้วนะนี่ วันนี้จะมาเอาดินกันนะเดี๋ยวจะไปถ่ายตอนที่เขาตัก ใส่รีโวนะว่ากี่ปุ๋งกี่แมคโครถึงจะเต็มนะแมคโครใหญ่นะ
ตอนสอง
ไม่รู้เขาให้ถ่ายหรือเปล่า
ตอนสองล้อมันจะฟรีหน่อยๆถ้าเกิดไม่ใส่สี่ล้อ
นะนี่ดูเส้นทางไหมเจ้า นี่ก็คือเส้นนี้ผมเมาแล้วนะต้องใส่โฟโล2นะครับ2 3เลยนะครับตรงนี้ นะจริงๆแล้วมันก็ไปได้แหละแต่เรามันประหยัดคลัตช์นะ ธรรมดามันก็ไปได้นะแต่ว่าต้องเลี้ยงคลัตช์หน่อยเปลืองนะ เปลืองคลัตช์ก็เลยใช้โฟโลดีกว่านะเขาให้มาแล้วก็ใช้ให้มันเต็มที่นะไม่ใช่ นะนี่เส้นทาง เชิญแชร์กันเลยทีเดียวเชียว นะก็ใช้ให้มันเต็มที่นะโฟวินเนี่ยซื้อมานะบางคนซื้อมาแม่เจ้าเข้าสวนก็ไม่ใช้นะอย่างเช่นโชเฟอร์หนุ่มสมัยก่อนนะไม่เข้าเลยนะโฟวิน
รถมันแรง
บอกว่าคลัตช์มันชุดหลายตังค์นะแม่เจ้ามันต้องใช้ four low ตลอดเลยช่วงนี้
สองขึ้น
นี่เราใช้โหมด four high นะเนี่ย มันก็ไปได้ไปได้ได้หรือเปล่า <laughs> ดูเส้นทางน่าจะฟรีทิ้งกันเยอะนะ four high เกียร์หนึ่งไปเรื่อยๆนะดูรถด้วยโชเฟอร์เดี๋ยวพอดีรถสวน ทางก็ดูโคนฉีดน้ำปัดกระจกหน่อยสิ กระจกเนี่ยไม่ค่อยใสได้เลย
เป็นรอยมัน
รถใช้งานจริงๆโอ้ยรถมาชิดซ้ายหน่อย
จะทิศขวาวะทิศขวาก็ได้
ชิดซ้ายขวาก็ได้
เพราะว่าทางเราวิ่ง
โอ้โหนี่10 ล้อทางค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงนะ ไอชาลังกาเลยนะเนี่ย เราเล็กสุดในบรรดารถที่มาเอาดินแล้วนะเนี่ย
เรามันลูกหมดครับ
หมดงานก็หมดงานขนทีละนิดแต่จีจ้าสาใจเอาไม่ใช่ ก็สนใจ งานตอนดินอะไรพวกนี้นะก็ติดต่อได้นะ ID ไลน์ใต้คลิปนะ เขาจะกดเป็นกันหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าจะให้เบอร์เนี่ยน่าจะโทรติดต่อได้ดีกว่านะ แต่ผมลองให้เบอร์โชเฟอร์หนุ่มไปก็แล้วกันนะ
อ่ะ
ของผมไม่ค่อยว่างนะ ลองดูนะลองติดต่อดูนะเดี๋ยวผมต้องดูหน้างานนะผมเลือกงานนะเพราะว่าเราเนี่ย ยังไม่เป็นมืออาชีพนะเราต้องเลือกงานง่ายๆนะงานยากๆเนี่ยเราต้องให้มืออาชีพก็ทำ
เขามีไม่เลือกงานไม่ยากจนนี่เลือกงานยากจน
เลือกงานครับเพราะว่าเรา มือสมัครเล่นนะมันก็ต้องดูก่อนนะแต่ถ้าวันไหนเป็นมืออาชีพแล้วนะก็จะไม่เลือกแล้วนะ เฮ้ยระวังเบียดหินไว้ นี่ไม่จะเอากลุกคลักกันเลยทีเดียวเชียวนะ
ลบงานก่อนดี
หลบตรงนี้
ก่อนดี
หลบไปดีอะหลบคู
น้องติง ใช่ครับว่า
ครับ นี่ครับ6 ล้อทั้งนั้นเลยนะมีแต่เราเนี่ยเล็กกว่าเพื่อน <laughs> เล็กแล้วไงระวังไว้ตรงนี้มาเจ้า นะก็ประมาณ2ทีตักแมคโครนะที่ผมเอาแล้วก็นิดนึงนะแม่จ้า
ไม่โคไปไหน
แกให้เยอะซะเหลือเกิน ถ้ารถใหญ่ๆเนี่ยไม่ว่าเลยนะแต่เรารถเล็กเนี่ยได้ทีละตีทีละตีนะ
แถมแกแถม
รถเล็กใจดีนะรถใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกัน โปโลเลย เพื่อความปลอดภัยนะนี่เส้นทางฮารุโหดซะเหลือเกินนะกูถ่ายคลิปก่อนเอา
มัน ลม ไม่ตาย
กูถ่ายไงมึงถอยไป เส้นทางโคตรพ่อโคตรแม่ฮารุโหดกันเลยทีเดียวเชียว ธรรมดามาน่าเหนื่อยนะผมมองว่า ไอ้พวกรถใหญ่ๆเนี่ยมันมีเกียร์ crawler นะมันก็เลย ไปได้นะแต่รถ four wheel เล็กๆแบบนี้นะ โอ้โห แม่เจ้าหินโคตรใหญ่เลยนะ ก้อนใหญ่ยิบ โดก้อนใหญ่โจเวอร์ รู้สึกว่าก้อนใหญ่เลยได้เอาก้อนเล็กได้บอกว่าเนี่ย <laughs> ไป โอ้โหร้อนชะมัดเลย ตรงไปตรงไปเลยมันก็ตรงไปดิ มันต้องติดกล้องแล้วต้องติดกล้องมองหลังแล้วนี่ผมอยากได้ยินแบบนี้มากเลยนะเนี่ย แต่ว่าเขา อยู่ตรงนู้นนะเราก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ไอ้ยาลังกะ แย่แล้ว แย่แล้วแบบนี้แย่แล้ว นะเอาแบบก้อนจะบอกเขาได้บอกว่าเนี่ย อ๋อก้อนเล็กอยู่ครับยังก้อนเล็กอยู่ นี่แมคโครเนี่ยปุงกี้โคตรใหญ่เลยนะแม่เจ้า รุ่นแคทอะไรวะเนี่ย เส้นทางโคตรฮาลือโหด นะครับ ก็ยังร่วนดี ใช้ได้นะยังไม่ใหญ่มาก ใช้ได้ นี่สองทีตักแล้วนะเมื่อกี้ แกโคตรใจดีเลยมันจะให้โคตรเยอะนะแต่รถเราเล็ก เรานี่ต้องการปริมาณที่เหมาะสม ร้อนชะมัดเลย โอ้โหสามเลยเหรอสามเลยนะแม่เจ้าโอ้โหหัวลอยหัวลอยครับหัวลอย หัวลอยกันเลยเดี๋ยวเชียว นะเดี๋ยวดูศักยภาพผมต้องลงทุนเดินอีกแล้ว เส้นทางโคตรโหดเลยนะ กูต้องวิ่งแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ท่านเพื่อท่านผู้ชมเลยนะเนี่ย โปโลนะครับนี่เกียร์1 โลอย่างเดียว โอ้โหน้ำความแกร่งของเจ้ารีโว ย้อนไหลนิดหนึ่งก็ไป เกิดมา เกิดเป็น ตากล้องเนี่ย มันต้อง ทนร้อนได้นะ ผมไม่ดูคร่าวๆวันนี้แล้วกันนะเส้นทางนะแม่เจ้าร้อนซะเหลือเกินนะแล้วก็ระยะทางมันค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนะ สำหรับคนเดินนะแต่สำหรับ รถวิ่งเนี่ยไม่ไกลนะแต่ถ้าคนเดินเนี่ยหน้ามืดนะนี่หินแม่เจ้า ใช้ได้ครับสวยดีนะบ่อนี้ใครสนใจก็มากันได้นะชื่อบ่ออะไรแล้วไม่รู้เหมือนกันนะคุณขนอมรู้จักกันแหละนะ โอโลนะนี่ เกียร์สองนะในเส้นทางโคตรพ่อโคตรแม่ชันกันเลยทีเดียวเชียว โอโลนะไม่ต้องยิงดิฟก็ได้นะทางแห้งๆแบบนี้ค่อยๆโยเฟอร์ อย่าให้มันโยกเยอะนะไม่ดีไม่ดีต่อตัวแชทซีอย่างแน่นอนร้อนซะเหลือเกิน นี่โฟโลนะพี่ แหนบมันค่อนข้างที่จะนุ่ม <laughs> นุ่มจริงๆรถเปล่าเนี่ยครับโคตรดี <laughs> แต่รถหนักเนี่ยก็โยกโยกโยกนะโยก ไม่ใช่เก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่ไม่ใช่นะครับเนี่ย <laughs> ได้โยนะ นะ โอ้โดเกียร์สองยาวๆไปเลยนะเนี่ย เป็นตาโคตรพ่อโคตรแม่ฮะลือโหดกันเลยทีเดียวเชียวแล้วเนี่ย อย่าลังกล้าเลยนะ
อันนี้ซอฟต์ๆแล้ว
ต้องค่อยๆนะแต่เบรกมั่งก็ได้นะ หลบดูรถด้วยทางแคบ เกียร์สามได้นะตรงนี้เกียร์สามได้อ๋อแต่ตอนลงเนี่ยเกียร์สองเนี่ยว่า2 โล กำลังดี นี่ครับนี่คือดินในรถจากเราเลย ไอ้ยะกล้องมันก็ได้แค่นี้จริงๆเลยเนี่ย อยากจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ซะเหลือเกิน
มันก็ขึ้นไปถ่าย
แม่เจ้า
เพิ่ม ช่อง gun gulf ได้
นะถ้าคุณดูเยอะๆนะรายได้เยอะๆเนี่ยผมอัปเกรดแน่นอนอุปกรณ์เนี่ยคุณภาพต้องมานะคุณภาพของภาพ นะแต่ตอนนี้มันได้แค่นี้จริงๆนะก็ต้องทำใจนะครับ นะก็ใช้ได้นะนี่มันศักยภาพของ Samsung Galaxy A50s นี่โอ้โหเส้นทางก็โหดเลย
นู่ ทาง
ค่อยๆเกียร์สองแตะเลียๆไว้มึงอย่าปลดอย่าเหยียบคลัตช์มึงเหยียบทำไมคลัตช์
แตะไว้เฉยๆ
เนี่ยโชเฟอร์มันยังไม่ค่อยชับเรื่องการใช้เกียร์ engine brake ในการลงเขานะเนี่ย ค่อยๆไต่ไปได้นะแตะไว้
ถ้าเหยียบคลัตช์จะเป็นยังไง
แม่เจ้านี่ถ้ามึงขึ้นเชียงใหม่เนี่ยมึงไม่น่ามืดเลย
ถ้าเหยียบคลัตช์จะเป็นยังไง
เหยียบคลัตช์มันก็หลาวเลยครับหลาวเลย ค่อยๆน้ำรถเราหนักโอ้ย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  นี่แกรนด์แคนยอนขนอมนะมาดูกันได้ อะไรของมึงเนี่ย เป็นทางฮารุโห อย่าให้มันกระแทกแรงอย่าให้มันโยกแรงนะมันก็พวก เพลาพวกลูกโป่งลูกปืนนะพวกแชสซีแล้วพวกนี้โอกาสฉีกก็จะน้อยนะผมมอง ผมคิดว่านะ เพราะรถที่มันโยกแบบเยอะๆนะ ขวัดเยอะๆนะ แล้วมันทุกหนักแบบนี้เนี่ยโอกาส ไอ้พวกข้อต่อชุด ยึดอะไรพวกนี้จุดยึดอะไรพวกนี้นะแชสซีแล้วเนี่ยอาจจะฉีกได้นะเราไม่ได้ดามแชสซีด้วยนะ ลูกโป่งลูกปืนอะไรเนี่ย ก็ต้องค่อยๆกับมันนะรถหนักๆเป็นไปได้ก็ใช้ถ้ามี four low ก็ใช้ four low ไปเลยนะค่อยๆไปเรื่อยๆนะ ชิดไม่ชิดซ้ายเหรอ
ไม่ตรงนั้นลำบาก
ลำบากนะรถตัวนึงหน้ามืดนะ
มัน เป็นหลุมเป็นแบบ
โอ้โหนี่เป็น
ปกติผมจะชิดขวา
โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเป็นเส้นทางเข้าบ่อดินนะแล้วก็การตักดินใส่รถนะว่าได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนราคาเนี่ยผมไม่บอกแล้วกันนะเรามาหากันเอาเองนะ แม่งเดี๋ยวไปตัดขาเขาอีก <laughs> ก็คนวงในก็นะรู้กันอยู่นะลองมาบรรทุกดูนี่ นะ บางทีบางคนก็บอกว่าแพงนะ รถ เล็กบางทีเขาคิด เท่านี้เท่านี้ว่าแพงนะแต่ว่า ต้องอยากเอ้ยต่อมึงค่อยๆดิ <laughs> มึงไปก่อนไอ้โฟไฮของรีโวเนี่ยมันจะตึกตักตึกตัก ไปก่อนแล้วค่อยปลดก็ได้นะ ไอ้โจเวอร์เนี่ยมันยากมึงขับมารถมากี่ปีแล้วเนี่ยคันนี้อยู่กับเรามา5 จะ 5 ปีเอ้ย4 5 ปีเลยแม่ยาก นะก็ลองมา ถ้าใครมีรถเนี่ยก็ลองมาทุกดูนะครับแต่ถ้าบางคนก็บอกว่ารถ6ล้อราคาเท่านี้แพง รถกระบะเล็กราคาเท่านี้แพงรถ10ล้อราคาเท่านี้แพงนะก็อยากให้ลองมาทำเองดูนะแม่เจ้าต้นทุนเนี่ยโคตรสูงนะ
มันไม่แพงหรอกครับ
ไม่แพงเลยนะ
ผมคิดว่ามันไม่แพง
เมื่อก่อนผมก็คิดว่าแพงนะ6ล้อทำไมราคานี่แพงจัง โอ้โหนี่ลองมาทำเองโอ้โหแม่เจ้าไหนจะค่าน้ำมันเอ้ย
หลายอย่าง
ค่า เสื่อมสภาพของรถเอ่ยนะค่าคนขับเอ่ยนะ สำหรับคนที่จ้างคนขับเนี่ยโอ้โหหลายเรื่องนะ
ค่ายงค่ายา
ทำจริงๆแล้วกำไรมันก็ไม่ได้เยอะหรอกนะมันกดโฟหายด้วยเดี๋ยวออกถนนดำแล้ว นะก็อยากให้เข้าใจนะต้นทุนแพงจริงช่วงนี้น้ำมันมันค่อนข้างที่จะ แพงนะน้ำมันแพงเขาก็ขึ้นราคานะ เมื่อก่อนก็ถูกหน่อยนะ อันนี้ก็แพงนะอะไรๆก็ทุกอย่างก็แพงไปหมดเลยนะแม่เจ้าเมื่อเช้านี่ขอบ่นนิดนึงเมื่อเช้า โชเฟอร์สาว <laughs> ซื้อหมูกิโลละเท่าไหร่โชเฟอร์บอกให้เขา
200
ให้เขาชื่นใจหน่อยดิ <laughs> โอ้โหหมู กิโล200ณประเทศขนอมแม่เจ้า <laughs> โอ้กูจะบ้าตายดีกูไม่กินหมูนะเนี่ย <laughs> แม่งแพงชิบหาย ก็ต้องทำใจนะต้องเข้าใจกับมันเลยนะว่า น้ำมันแพงนะอะไรๆทุกอย่างก็แพงหมดนะค่าอาหารสัตว์ก็แพง นะค่าขนส่งอะไรทุกอย่างแพงหมดเลยนะถ้าน้ำมันแพงเนี่ยของทุกอย่างก็จะแพงตามนะ ถ้าน้ำมันลงก็ของทุกอย่างก็จะลง นะต้องทำใจ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคลิปต่อไปก็อาจจะไปดูที่แปลงที่เราไปเทกัน นะเราไม่ได้เอาแท็กเตอร์ไปด้วยนะไม่รู้จะดันกันยังไงเหมือนกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม